ค่ะในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็มีแนวโน้มที่จะเห็นการฟื้นตัวขึ้นตามทิศทางของตลาดต่างประเทศนะคะ ในช่วงเช้า แต่ก็คงต้องติดตามดูว่าจะสามารถยืนได้หรือเปล่า หลังจากที่ เห็นการปรับตัวลดลงของดัชนีต่อเนื่อง ห้า วัน แล้วก็ มีความหวังในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่คาดว่าจะประกาศออกมาในวันศุกร์จากเฟดนะคะ เข้ามาหนุนตลาดหุ้นต่างประเทศให้ ปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ถ้ามองในส่วนของราคาฟิวเจอร์เมื่อวานที่ปิดลบไป เก้าจุดหนึ่งศูนย์ จุดเมื่อวานนี้ ถึงแม้ว่าในส่วนของ ปริมาณการซื้อขายก็จะยังมีเข้ามาหนาแน่น แต่ว่าในส่วนของสถานะคงค้างเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย ก็ยังสะท้อนภาพนักลงทุนที่ยัง คงชะลอดูในส่วนของความคืบหน้าเกี่ยวกับปัจจัยจากต่างประเทศในเรื่องของ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่กล่าวไป ซึ่งก็คงต้องรอดูความชัดเจนในวันศุกร์แต่ก็มองว่า โอกาสที่ในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งหนึ่ง เนี่ยจะเปิดบวกขึ้นก่อน แล้วก็ ขึ้นไปบริเวณ เจ็ดร้อยสามสิบ ถึง เจ็ดร้อยสามสิบห้า จุดในวันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ก็ถ้ามองในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่มีออกมาต่อเนื่องทั้งในตลาดหุ้นเองแล้วก็ในฟิวเจอร์ ก็ยังมองว่าเป็นปัจจัยกดดันที่ยังต้อง ติดตาม ดูต่อไป แล้วก็ความไม่มั่นใจว่ามาตรการจากเฟดเนี่ยจะออกมาในทิศทางใดหรือว่าจะมีออกมาหรือไม่เองเนี่ยก็ ยังมองว่ามีโอกาสที่จะทำให้ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ชะลอตัวลงมาอีกครั้งได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยจึงแนะนำว่าถ้าหากมีสถานะรองอยู่ก็ให้ทยอยปิดทำกำไรออกไปในช่วงที่ดีดตัวขึ้นไปก่อน ส่วนสถานะใหม่ก็ยังแนะนำให้เข้าไปรอเปิด short บริเวณ เจ็ดร้อยสามสิบ ถึง เจ็ดร้อยสามสิบห้า จุด และวางจุด stop loss ไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่ระดับ เจ็ดร้อยสามสิบแปด จุด สำหรับในส่วนของ Single Stock Future ยังมองว่า ในส่วนของตัว Top ยู หนึ่งหนึ่ง ยังคงได้รับแรงกดดันจากในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคโดยเมื่อวานนี้ก็ยังปรับตัวลดลงต่อพร้อมกับปิดแท่งเทียนมีสีดำ และ indicator ทุกตัวยังคงให้ค่าสัญญาณลบ ขณะที่มองในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติในหุ้นขนาดใหญ่ ก็ยังเป็นแรงกดดันต่อเนื่องในช่วงนี้ก็คงคำแนะนำให้ถือสถานะ short ต่อ โดยตัดขาดทุนที่ระดับ หกสิบเจ็ด บาท ส่วน ซี พี เอฟ ยู หนึ่งหนึ่ง ก็เมื่อวานเห็นราคาดิ่งกลับขึ้นมาเล็กน้อยหลังจากที่ลงไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วัน แต่ถ้าดูในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี เองที่ยังปิดต่ำกว่าเส้น Zero Line เป็นวันแรกแล้วก็ indicator ทุกตัวให้ค่าสัญญาณลบต่อเนื่องก็ยังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของ ราคาฟิวเจอร์อยู่ ดังนั้น ก็แนะนำให้ถือสถานะ short เพื่อรอทำกำไรบริเวณ ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ บาท โดยทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนเหนือระดับ สามสิบสอง บาท ส่วนวันนี้แนะนำเข้ามาอีกตัวคือบ้านปู ยู หนึ่งหนึ่ง เอ็กซ์ โดยทั้งนี้ถึงแม้ว่าบรรยากาศการลงทุนโดยรวม ในวันนี้จะอิงไปในทางบวก ซึ่งน่าจะหนุนการ ดีดตัวของราคาฟิวเจอร์ขึ้นก่อนในช่วงเช้านี้ แต่ว่าถ้ามองในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคที่ค่อนข้างอ่อนแอก็มองว่าน่าจะเป็นแรงกดดันให้มีโอกาสปรับตัวลดลงต่อหลังจากที่ เมื่อวานก็เห็นราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อนแล้วก็หลุดแนวรับสำคัญบริเวณหกร้อยจุดเมื่อวานนี้ ดังนั้นในจังหวะที่ rebound แต่ว่าไม่ผ่านระดับหกร้อยยี่สิบห้าบาทให้หาจังหวะเปิดสถานะ short สำหรับในส่วนของ Gold Future แล้วก็ Silver Future วันนี้ก็คงจะเห็นราคา พักอยู่ในช่วงของการพักฐานต่อ โดยในส่วนของเอ่อราคาทองคำในตลาดโลกเมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวร่วงลงกว่า ร้อยเหรียญซึ่งเป็นการปรับตัวเกือบจะทำสถิติสูงสุดของการร่วงลงระหว่างวันที่เคยทำไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่มีการปรับตัวร่วงลงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ โดยถ้ามองในส่วนของราคา spot gold ช่วงเช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดเก้า เหรียญต่อออนซ์ โดยเป็นการร่วงลงต่อเนื่องจาก เมื่อคืนนี้ในช่วงปิดตลาดของ Gold Future ลงมาราว ยี่สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญ โดยในส่วนของตัว Spot Silver เองก็ปรับตัวร่วงลงเช่นกัน โดยเช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ เหรียญต่อออนซ์ ทั้งนี้ก็มองว่าในส่วนของปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงกดดันเนื่องจาก ความคาดหวังเกี่ยวกับมาตรการเศรษฐกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ที่ คงต้องรอความคืบหน้าในวันศุกร์นี้ เป็นแรงกดดันให้นักลงทุนขายทำกำไรออกมาในส่วนของตัวทองคำแล้วก็ โลหะเงินขณะที่กองทุนขนาดใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ก็ยังคงปรับลดการถือครองทองคำลงต่อเนื่องเป็นวันที่สาม อีก ยี่สิบเจ็ดจุดสองหก ตัน โดย การสถานะถือครองทองคำลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองจุดสามหนึ่ง ตันเมื่อคืนนี้ ขณะที่กองทุน iShares Silver Trust ปรับลดการถือครองทองคำ ปรับลดการถือครองโลหะเงินลง หกสิบจุดห้าแปด ตันมาที่ระดับ เก้ พันแปดร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งแปด ตัน โดยทั้งนี้ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองก็เป็นอีกปัจจัยที่เป็นแรงกดดันต่อ ทิศทางของราคาทองคำแล้วก็ราคาโลหะเงินหลังจากที่ปรับตัวขึ้นเมื่อเทียบกับ ตะกร้าสกุลเงินสำคัญ โดยในส่วนของตัว Gold Future แล้วก็ Silver Future วันนี้ก็มองแนวโน้มมีโอกาสที่จะเห็นการอ่อนค่าลงระหว่างวันในระยะสั้น โดยทั้งนี้ก็แนะนำว่า สามารถเข้าเก็งกำไร short ในส่วนของ จี เอฟ วี สิบเอ็ด ได้โดยวางจุด stop loss ไว้ในระดับ สองหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท และมองในส่วนของแนวรับในวันนี้อยู่ที่ระดับ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ถึง สองหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ขณะที่ในส่วนของ Silver Future เองที่มีแนวโน้มจะ มีโอกาสที่จะเห็นการย่อตัว ลงระหว่างวันได้เช่นกัน ก็แนะนำให้เข้าไปเก็งกำไรในฝั่ง short เอส วี วี สิบเอ็ด โดยตัดขาดทุนที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็มองแนวรับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท สำหรับในส่วนของ Option ถ้ามองในส่วนของ Put Call Volume แล้วก็ Put Call Open Interest ที่ อยู่ใกล้ระดับ หนึ่ง เท่า และมีในส่วนของ Implied Volatility โดยรวมของ Put ที่ ยังมากกว่า Call ต่อเนื่องเป็นวันที่ สิบห้า ยังสะท้อนภาพรวมตลาดที่ยัง มองว่าระหว่างวันค่อนข้างผันผวนในแนวโน้มหลักที่เป็นขาลง แต่ว่าถ้ามองในส่วนของปัจจัยภายนอกที่เข้ามาในวันนี้ น่าจะเป็นแรงหนุนให้เห็นการฟื้นตัวขึ้นได้ ในช่วงสั้นๆ แต่ก็มองว่า เซ็ต ห้าสิบ อาจจะยังไม่สามารถยืนเหนือระดับ เจ็ดร้อยสี่สิบ จุดได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาอีกครั้ง ดังนั้นเนี่ยในจังหวะที่ rebound ขึ้นมาระหว่างวันแนะนำเข้าเก็งกำไร short call สัญญาเดือนกันยาที่ราคาใช้สิทธิ์ เจ็ดร้อยสี่สิบ จุด โดยทั้งนี้ก็ยังสามารถใช้ในส่วนของ short call เพื่อป้องกันความเสี่ยงสำหรับผู้ที่มีสถานะ long call อยู่ ปิดการประชุมในส่วนของอนุพันธ์ค่ะ